เจอแบบนี้กันไหมครับ ทะเลาะกับคนที่เรารัก ทะเลาะกันรุนแรงมากเลย รวมไปถึงการโดนสวมเขามีมือที่สามเลย พอเราไปเล่าให้เพื่อนฟัง คนที่สนิทคนที่รักเราฟังแม้กระทั่งที่ปรึกษาที่เราไว้ใจเนี่ย แล้วเขาบอกเลิกเลย เลิกแม่งเลย แก้วที่มันร้าวไปแล้วเนี่ยมันยากที่จะกลับมาประกอบให้เป็นเหมือนเดิม ใครเคยเจอแบบนั้นบ้างครับ เชื่อเลยทำตามเลย แล้วมันได้ผลลัพธ์อย่างที่ใจคุณต้องการจริงอะเหรอ มันกลายเป็นผลลัพธ์แบบที่ว่า วันนั้นไม่น่าจะใจร้อนเลย วันนั้นไม่น่าที่จะรีบทะเลาะบอกเลิกให้มันจบไปเลย ถ้าใครเจอคอมเมนต์ไว้นะครับว่าคุณเจอมาแบบไหนบ้าง มันมีเคสที่เขาทะเลาะกันแล้วไม่ได้หลับไม่ได้นอนตอนดึกๆปลุกขึ้นมาทะเลาะกันตี 1ตี 2ตี 3เครียดมากไม่ได้หลับไม่ได้นอน นั่งรอยันเช้าเลยเพื่อจะคุยกันต่อสุดท้ายนะครับ ความอดทนมันไม่พอสติไม่พอที่ปรึกษาบอกว่า คุณมีพลังในการใช้ชีวิตไหมเล่า คุณรู้สึกว่าคุณอยู่กับเขาแล้วคุณมีความสุขไหม คุณชอบตัวเองในตอนที่อยู่กับเขาไหมตอนนี้คุณไม่รู้สึกมีความสุขเลยใช่ไหมถ้าไม่มีพลังไม่มีความสุข ก็เลิก เราเดินต่ออย่างมีพลัง ผ่านไปได้3 วันพอสติมา ใจเย็นขึ้นรู้สึกได้ว่า เฮ้ย ไอคนนั้นมันคือคนที่ดีกับเรามากเลยนะ เป็นคนที่เราตามหามาตลอดชีวิตเลยนะ มันมีเรื่องที่กลายเป็นว่าทะเลาะกัน มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งผิดพลาด แล้วน้อยพอดี ความพักผ่อนน้อยด้วย แล้วดันมาเจอที่ปรึกษาที่เราเชื่อมั่นให้ด้วย แล้วมันตรงกันกับใจเราที่รู้สึกเหนื่อย เราอยากจะพัก เราอยากจะอะไรพวกนี้ด้วยปุ๊บ ประกอบสบช่องปุ๊บ ตุ้มแต้มบุญหมดพอดีเลิก หลังจากนั้นผ่านไป3 วันมารู้ได้ว่าเฮ้ยจริงๆอยากได้เขากลับคืนมาดิ้นรนวุ่นวายหมดเลยครับ แต่โอกาสมันผ่านพ้นไปแล้วได้กลับมาอีกเลย สิ่งหนึ่งที่ต้องบอกในฐานะที่ผมเป็นที่ปรึกษาเรื่องแรกเลย คนที่ให้คำแนะนำเราอะครับ คนที่เขารักเรา เขาคำแนะนำมาจากมุมมองที่เขารักเรานั่นแหละห่วงเรานั่นแหละ อยากให้เรามีความสุขนั่นแหละ อยากให้เราไม่ต้องมาเจอแผลอีกเหมือนถอนลูกศรออกจากแผลเราเลยก็อยากแบบนั้นครับช่วยเรานั่นแหละ แต่ว่ามันมาจากมุมมองของเขา มันมาจากสิ่งที่เขาคิดว่าดีที่สุดณจุดที่ไม่ใช่เรายืนนะณจุดที่เขายืนครับในมุมของที่ปรึกษาแล้ว เราจะพิจารณากันว่า จริงๆผลลัพธ์ที่ต้องการคืออะไร โดยให้ใจเย็นก่อน มีสติคิดก่อน พิจารณาให้รอบด้านก่อน แล้วค่อยตัดสินใจ ส่วนใหญ่ที่มันผิดพลาด เพราะชอบตัดสินใจตอนที่ไม่ค่อยมีสติ จริงไม่จริง ใครที่เจอแบบนี้นะครับ ก็คอมเมนต์กันไว้แชร์ให้เพื่อนคุณดูว่ามันจริงหรือเปล่า เป็นแบบนี้จริงหรือเปล่า ตัดสินใจแบบไหนก็ตามแต่นะครับ ที่มันเกิดขึ้นไปแล้ว ไม่ว่าคุณจะกลับมารักกัน เลิกกัน หรือเชื่อที่ปรึกษา แล้วถามคนที่ต้องรับผิดชอบผลลัพธ์ทั้งหมด คือตัวเราผู้ที่ตัดสินใจนะครับ ที่ปรึกษาเขาไม่ได้รับผิดชอบด้วยนะครับ ฉะนั้นคิดดีๆก่อน ก่อนตัดสินใจ ชอบคอนเทนต์แบบนี้ แบบนี้น่าสนใจ มุมมองแบบนี้น่าสนใจ คอมเมนต์ไว้คุณเจออะไรกันมา เอ็งคิดดีๆก่อน